สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พามาเปิดตัวน้องใหม่อีกแล้วค่ะ เป็นรถใหม่นะคะ สวย สีสวยภายในสวย สวยเลิศดีทั้งคัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องก่อนเนาะฟังเสียงเครื่องก่อนนะคะ ฟังเสียงเครื่องแน่นๆ น้องเป็น Toyota Camry นะคะโฉมผู้นำเลยนะจ๊ะคันนี้ เป็นรถสภาพเกรด A นะคะ ผู้สูงอายุใช้งานเนาะคันนี้เราเก็บงานมาให้เรียบร้อยค่ะ เก็บสีมาให้นะคะ เก็บงานให้ละเอียดเลย เครื่องน้อง 2,000 นะคะ น้องเป็นปี 2023 ค่ะ สีบรอนซ์เงินบรอนซ์ใจนะคะ สีสวยเลิศมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในน้องเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ สวย สีจะออก ครีมสีครีมนะคะ ครีมเทานะจ๊ะภายในอุ้ยดูสิ สวยมากนะคะ แอร์เย็นฉ่ำภายในโอเคเกียร์ออโต้นะจ๊ะพวงมาลัย power จ้ะช่วงล่างแน่นหนึบเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะคะ วิทยุฟังดีฟังม่วนใจเลยนะคะ ยางน้อง ระบบดิสเบรก4ล้อเลยนะจ๊ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเซ็นทรัลล็อกเอยกระจกเอยกระจกข้างปรับได้เก็บพับได้จ้ะ น้องมี ABS ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มี Airbag 2 ลูกจ้ะ ความปลอดภัยของน้องนะคะ ตัวถัง GOA ระบบ VSS ควบคุมรถนะจ๊ะ จุกๆค่ะฟังก์ชัน ดูข้างหลังหน่อย ภายในกว้าง ภายในกว้าง สีสวยค่ะ ข้างในไม่มีเลอะเลยดูสิ เชียร์คันนี้สุดใจค่ะทุกคน สวยไหมล่ะ โอ้ย ดูภูมิฐานเนอะ ดูใหญ่ พาข้างหลังเก็บของได้เยอะนะคะ จุกๆ ดูทรงก่อนสวยมากมันเลิศมากจากทุกคน เนาะ น้องเดินทางไกลได้หายห่วงนะคะ ไม่งอแงค่ะ ความร้อนไม่ปี๊ดปาดนะคะ น้องเป็นคันที่ไม่หงุดหงิดง่าย ใหญ่เนาะข้างในนั่งแบบ สบายๆ ไม่เบียด ขาเหยียดได้เต็มที่นะจ๊ะ กุญแจของน้อง เป็นระบบฝังชิปกันขโมย2ชุดนะจ๊ะ ให้จุกๆไปเลย เบาะใหญ่นั่งสบาย ภาษีไม่ขาด ประกันชั้น3 วิทยุที่เปิดอยู่นี่คือวิทยุส่องดินนะจ๊ะ มีกล้องส่องหลังม่านหลังกระจกหลังนะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ไอที่เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งซ่อมมาเพิ่งเก็บสีให้แล้วก็เช็คระบบแอร์แอร์เย็นเวอร์ ใครสนใจทักด่วนนะจ๊ะ เพราะว่ารถของเรามาไวไปไว ของเราจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ 3 จังหวัดนะคะ มีชลบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็ระยอง ระยองนี้ได้เป็นบางอำเภอนะคะ ใครสนใจกริ้งกลางเบอร์โทรหน้าเพจนะคะ เป็นเบอร์ของเฮีย โทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ ติดแบ็คลิสต์ได้ออกได้ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้ง่ายๆ สบายๆนะคะ ยิ่งใครเครดิตดีนี้ออกรถใช้เงินไม่เยอะจ้ะ สนใจกริ้งกลางหรือว่าทักไปเพจไปได้นะคะทุกคน สวยคันนี้เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายคันใหม่ๆให้ดูเนาะ บ๊ายบายค่ะ